ละครเกมเรื่อง แม่ แม่สุดที่รักของผมแม่ครับ แม่เป็นยังไงบ้าง แม่ เมื่อก่อนแม่จะกินได้ไม่ได้นั่นแหละแม่จะตีผม ตอนเด็กผมโดนแม่ตี แม่อยู่นี่ก่อนได้ไหม คุณยาย จะหาจับลูก แกว่าลูกขายยาเสพติด เพราะฉันไม่เคยมีลูกขายยา คือว่าแต้วแต้วใบตอง ขาคุณพ่อ ใบตองป้าคุณยาย
แจ๊กกะลี
ใบ ใบตอง ใบตองดูแลคุณ คุณยายค่ะคุณป้าใบตองดูแลได้นะคะ คุณแม่สุขภาพก็ดีแล้วนี่แม่แม่สุขภาพดี ขนาดแม่เนี่ยติดคุกมาผมกับแม่ติดคุกบ่อยๆ แม่เคยตีใบตองไปด้วยแม่จะตีหลานไง ผมเคยเห็นแม่อยากตีหลานมาก่อนอ่ะแม่ไม่เคยเห็นผมตีหลาน หนูเห็นคุณน้าน่ะติดหนูเห็น หนูเห็น คุณพ่อติดยานะคะหนูเห็นลุง ลุงค่ะ คุณลุงค่ะหนูเห็นคุณลุงติดยาด้วยนะคะเพราะว่า
ไอ้นี่ไปต่อยไอ้โต้ในนั่นไอ้นี่ไปต่อย
พ่อ
ต่อยไอ้โต้ไอ้สายฟ้าที่
พ่อ ลุงก็เลยจับผมทิ้ง นั่นแหละคุณแม่พี่ก็เลยแม่ก็เลยนั้นแหละพี่ก็เลยนั้นดูแลแม่แทน พี่ก็เลยดูแล ยายแม่แทน ตาตาตาใบตองกลับบ้านใบตองเรากลับบ้านกันเถอะ
หยอกกันหยอกกัน จักกะลีตา ว่าที่
ทำไมไม่รอแม่เลยตอง
ฟ้า
ใบตองใบตอง นัดใบตองธันวาอะไรไม่มา พี่ตองมามีแม่มาแล้วคุณย่า คุณป้ามาแล้ว เก็บ เรื่องปัจจุบัน แม่ แม่ผมติดแม่ เข้าไปในบ้านเลยแม่ แม่เดินไม่ได้แล้ว แม่ผมคุณ ลูก รถเข็นแม่เก็บรถเข็นเองบ้างสิ ไม่ต้องเดี๋ยวลุงขอดูแลแม่แป๊บนึงนะ นะขอดูแลแม่แป๊บนึง ใบตองอยากดูด้วยนะคะใบตอง แม่ต้องอันนี้แม่ต้องนอน โอเคปะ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 แม่นอนนอนนอน แม่นอนตรง ผมจะป้อนข้าวให้แม่เองผมเก็บวิวแชร์ให้ มาเห่ามาเห่ามาเห่า
ยาตัวจ้าตัวที่
แม่ แม่แม่แม่ แม่อุจจาระแล้ว ไม่ผมไม่อยากเลี้ยงแม่ต่อไปแล้วอุ้ย ผมไม่อยากมีแม่แบบนี้แล้วแม่ทำร้ายแต่ผมตีผมตั้งแต่เด็ก แม่เคยตีผมตั้งแต่เด็กแล้ว แม่ตีผมมาตั้งแต่ ลูกแม่ก็รักเขา แม่ก็ แม่ก็รักเท่ากันนี่แหละ แม่แม่ใจร้ายแม่ไม่รัก แม่ก็รักเท่ากันนี่แหละ แค่แม่เป็น
ตกตกเสียงนะ มานอนตรงนี้ มานอนเดียวกันตรงนี้
แม่ก็รักเท่ากันนี่แหละ ทำไมแม่ไม่รักลูกล่ะ แม่ไม่เห็นรักผมเลยการมาแม่สอนแม่ก็ตีแต่ผมผมผมอะไรก็มีแต่โทษแต่ผม แม่ก็รู้ดีอืม นั่นเสียงอะไรใครตีกันกับคุณยายเหรอ น้าต้อม ไปบอกน้าต้อมดีกว่า น้าต้อมค่ะน้าต้อมหยุดเลยคุณยายป่วยแล้ว นี่อย่าไปตองยุ่งกับฉันดิออกไปเลยคุณพ่อ หนูพูดแค่นี้นะคะพ่อ ใบตองแค่ออกไปไม่ได้ค่ะ คุณป้าเป็นยังไงบ้างคะ ออกไปสิ ตัวเน่าสกปรกออกไป อย่าไม่ยุ่งกับแม่พี่ล่ะ คุณแม่ได้เสียชีวิตลงจากการเลือโรคไฟร้าย ใบตอง
จะดูหนัง
ตองแม่หาย อะไรมานอนหน้าธนาคารฉันทำไมอีตัวเหม็น
ยายโดนหยอก จักรลี จักร ลี จักรลีได้
ไปประธานบริษัทไปหาพ่อดีกว่า
ยายจักรลีตามา ตาจักรลียาย
นี่อีตัวเหม็นออกไปดิฉันเกลียดแกอีตัวเหม็นออกไป แหวะสกปรกตัวเหม็นมากฉันไม่อยากเกลียดแกฉันเกลียดแบบนี้ออกไป ชิวออกไปเลยออกไปเลยเกลียดแบบนี้มันสกปรก กลิ่นก็เหม็น แหวะเน่ามากเลยสุด พ่อ กลิ่นหึงหึงบริษัทแถวนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นเหม็น พ่อไม่มีกลิ่นไหนพ่อล่ะ ไปหาพ่อข้างบนก็แล้วกันพ่อฉันอยู่ข้างบน คุณพ่อพ่อได้กลิ่นอะไรไหมเนี่ย ไปหาพ่อบอกพ่อก็แล้วกันพ่อเป็นประธาน พ่อพ่อ อะไรลูก พ่อเห็นไหมมันมีกลิ่นแล้วที่บริษัทพ่ออ่ะอืม
ตาย
พ่อเป็นประธานแน่นอนเลย
ตายแล้วไหม
มันมีกลิ่น
ตรงนี้
รถขับ
ผักมันน่าใจ โอ้ มันหลุด มันหลุด
พ่อเว้ยตัวเหม็นเอาไปดิฉันเกลียดกินแบบนี้ กินบริษัทฉันมี พ่อขอดม
ไอ้ บ้าเอ้ยบ้าสลาสู บ้าเอ้ย
พ่อขอดมกลิ่นเหล้าหนึ่งนะ อุ๊ยเน่าเหล้าเหม็นมากสกปรกหวีแหวะ พ่อก็เลยเกลียดนี้ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวกัน
พ่อดูสิออกไปจากร้านผมเลย
ป้ากลับไปนี่
ลูกเดี๋ยวพ่อจะไปทำงานก่อนลูก
นี่
ขอโทษนะครับขอขอบคุณครับคุณพ่อพ่อใจดีมากๆเลย อืม บอส ฉันบอกให้คุณ
จะไปขาวะ
บอสฉันอยากให้คุณทำงานไม่ใช่ให้ไปดูกลิ่นคนเมากลิ่นเหล้าเหล้าอ่ะ ก็ผมอ่ะ ผมอ่ะต้องไปดูลูกผมมันตามอยู่แล้วเนี่ย บอสทำงานเดี๋ยวนี้ถ้าบอสทำถ้าบอสไม่ทำผมจะไล่บอสออกเดี๋ยวนี้เลย ผมไล่บอสจริงๆนะ ผมไล่พ่อพ่อจะโดนไล่ออกเหรอ
ไปหาพ่อบีม กลับไปหา
พ่อจะโดนไล่ออกเหรอ
กลับไปหา
มองหน้าฉันทำไมฮะมองไปเลยกับ
กลับไปนา
กลับจากบ้านแกเดี๋ยวนี้อย่ามามองหน้าฉัน คุณ
เต่ามาแล้ว
นั้นพ่อคุยกับ แกด่าแกด่าลูกฉันทำไม เด็กแบบนี้ใครจะไปยุ่งได้ล่ะออกไป คุณแม่คุณจะ ขอทาง ขอ โอ๊ย ขึ้นทางบริษัท มองหน้าฉันทำไมฮะทำงานไม่ต้องทำงาน อย่ามามองหน้าพวกฉันล่ะฉันเกลียดคนสกปรกฉันไม่ชอบแบบสกปรกแหวะแหวะเลยอ่ะ ไอ้ทีนี้ก็ขอลาไปกันนะครับบ๊ายบาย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 
近くなる。